Fruits นู่นก็ Blox Fruits นี่ก็ Blox Fruits วันนี้ผมจัดให้เลย 24 ชั่วโมงในเกม Blox Fruits จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย Let's go.
ไอเวนรอด้วยดิ
เปิดมาตอนแรก ผมก็พบว่าผมเลเวลเท่านี้ ทุกคนไม่ต้องสนใจนะครับ ผมไปฟาร์ม โอเคงั้นก็ช่างมันเถอะ ผมก็ได้ไป save ที่จุด save spawn ทันที เพราะว่าผมรู้ว่าในเกาะเงือกนี่มันอันตรายขนาดไหน และผมก็ได้บินไปตรงกลางเลย แล้วก็ลง พอผมเข้ามาในเกาะเงือก ผมก็เห็นเจ้าตัวรับ quest อยู่ ผมก็เลยเปิดฮาคิเกราะทันที และพร้อมที่จะเข้าไปรับ quest แล้วนะ ผมเห็นว่ามันต้องใช้เลเวลเยอะเกิน ผมก็คิดว่าผมน่าจะไม่เหมาะกับโลกนี้แล้วนะ ผมก็ได้คิดว่าผมจะออกไปพอผมตัดมาตอนที่ผมมาตอนเกาะน้ำแข็ง ผมก็เห็นคนใช้ผลแสงอยู่ด้วย ผมก็อยากเข้าไปแจม สักหน่อย ก็เลยปล่อย skill อัด bot เขารัวๆ แล้วเขารู้สึกจะโกรธผมมาก เขาก็เลยมาตีผม แต่ผมไม่ได้กลัวเขาหรอก ผมคิดจะใส่เดี่ยวเขามาตั้งนานแล้ว แต่เขาไม่ยอมใส่เดี่ยวกับผมสักที ผมก็เลยท้อแท้ในการใส่เดี่ยวเขา ก็มาดูก่อนว่าผมจะไปที่ไหนกันต่อ ผมนึกไม่ออกว่าผมจะไปที่ไหน ผมก็เลยไปที่เกาะลิง จิ้วเกาะลิงมันอยู่ฝั่งนู้นนี่นา เราต้องกระโดดไปอีกแล้ว และผมรู้สึกว่าผมมันแหลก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 ยังไงก็ไม่รู้ ผมก็ได้บินไปที่เกาะลิงด้วยความเร็วสูง แต่เอ้ย เพื่อนรักเพื่อนแก่เราอยู่ทุกคน ผมก็ได้เข้าไปแจมกับเพื่อนรักผม แต่ผมก็ได้ฆ่าคนหนึ่งไป ไม่ โอเค แล้วผมก็ได้บินไปที่ตรงนี้ ไม่รู้บินมาทำไมนะ บินมาตีลิงเล่นๆ แล้วก็เจอกับเพื่อนผม ช่างเถอะ ตามมานี่ พอผมให้เพื่อนผมตามมา ผมก็ได้ไปฟันคนในเซิร์ฟเล่น ผมก็ได้บินไปที่เกาะกลาง เพื่อที่จะไปดูโบนว่าโบนผมมีเท่าไหร่ แต่เพื่อนผมมาไม่ได้ เพราะเขาบินไม่ได้ยังไงล่ะ และอย่างนั้นผมก็เจอบอสอาลองเกิด ก็เลยคิดจะใส่เดียวกับบอสอาลองเดี๋ยวนี้ ก็รีบ save ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวตาย รู้สึกว่ามีคนใช้ผลน้ำแข็งอยู่ด้วย ผมก็ได้นี่ฟันผิดด้านนะ และผมก็ใช้ขาไฟผมในการติด stun มัน และผมก็ได้ถีบมันรัวๆ แต่รู้สึกว่ามันจะ skill ใส่ผมอย่างแรง ผมก็ได้ใช้ฝนดาวตก แล้วก็อัด skill มันรัวๆแบบไม่ยั้ง และผมก็เลยติด stun มัน และผมก็เลยตีมัน เดี๋ยวนี่ แล้วผมก็ไม่เจอมันอ้ออยู่นี่นี่เอง นายคิดหรือว่านายจะพ้นสายตาแหลมคมของฉันไปได้นี่ โอ๊ย มันเจ็บนะเฮ้ย ผมก็ไม่ได้ของ drop เลย ไม่ วันนี้ผมรู้สึกว่ามันไร้สาระมาก เพราะว่าผมไม่ได้ฟาร์ม ก็ได้มาดู bone พอผมดู ผมก็พบว่า bone ผมมีอยู่57ผมก็เลยซื้อไปเลย ดูสิ่งที่มันให้ผมมาสิ มันให้คูณ2 EXP มา9นาที ซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มากเลยเพื่อนผมมันมาหาเรื่องผม ผมก็เลยสั่งสอนมันไปว่าอย่ามาห้าวแถวนี้ แล้วมันก็ใช้ผล dark กับผมทำให้ผม knockback ไปอย่างไกล แต่ไม่เป็นไร มันก็แตก ผมก็ได้ไปดูผลสักเล็กน้อยว่ามีผลอะไรขายบ้าง โอ้ มีผลสปริงขายด้วย โอ้ ผลยาง เยี่ยม โอเค ไม่มีผลอะไรดีๆขายเลยน้ำผมตามไปตอนที่ผมไปเกาะมารินฟอร์ได้เลยก็แล้วกัน ไป แล้วขอไปฟาร์มเงินด้วยนะ มารับ quest บ๊อบบี้ หรือว่าบาร์กี้อะไร แต่ผมมาดูมันก่อน อ้าว มันอยู่นี่นะ ก็เลยจัดการใส่ skill ทั้งหมด รู้สึกว่ามันจะตีผมกากมาก พอเลเวลของเรามันห่างชั้นกันเกินไป และมันก็ ตายนะ และได้เงิน 8,000 มาฟรีฟรี ว้าว ของโคตรดี และผมก็ได้ฟาร์มที่เกาะบากี้ไปเรื่อยๆ ตัดไปเลย รู้สึกว่าที่บ้านผม ฝนจะตกแล้วนะ ว่าไม่เป็นไรก็ช่างมัน และผมก็ได้ฆ่า ผมคิดว่ามันได้ช้าเกินไป ก็เลยคิดว่าจะตัดไปตอนที่เงินผมพร้อมที่จะไปซื้อของเลยและกันนะตัดไปเลยได้ ส่วนผมก็ได้เงินมาเล็กน้อย และผมคิดว่ามันได้น้อยเกินไป ผมก็เลยไปดูว่าบาร์กี้เกิดอีกไหม แต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่เกิด ผมรู้สึกว่าตอนนี้โทรศัพท์ผมมัน lag และก็ค้างมาก ผมก็ได้เข้าไปในบ้านของบาร์กี้ ใช่ปะวะ แล้วก็เจอกล่อง ก็ได้เก็บกล่อง เก็บไว้แล้วลุยต่อ โอเค และพอผมเก็บกล่องเสร็จแล้วผมก็ได้ทำการบินไป เพื่อที่จะเก็บกล่องเพชรอันที่สองแล้วนะ และมันอย่าง lag เลย ไม่นะ โทรศัพท์ผมมันค้างไปแล้ว โอเค พอเล่นได้อยู่ นี่แหละทุกคนสิ่งที่เรียกว่ามันเกมมันค่ะ โอ้ไม่ โอเค ผมก็ได้เจอหีบอีกหีบหนึ่งก็เลยเก็บหีบ แล้วก็ตัดไปเลย ตัดดีเฮ้ย ว่าคลิปนี้ผมแม่งไม่ค่อยได้ฟาร์มเลย ใช่ เพราะคลิปนี้ผมบวกวุ่นกับอย่างอื่นมากกว่าการฟาร์มนะ ผมก็ได้กลับไปที่เกาะลิง เพื่อ มึงกลับไปเพื่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมตอนนั้นผมคิดที่กลับไปเกาะลิงโง่ๆก็ได้ผมก็ได้ยิงเสงใส่ลิงไล่ๆตัวหนึ่ง แล้วก็เก็บกล่อง แล้วลุยต่อผมก็ได้ไปดูเพื่อนรักผมว่ามันเกิดแล้วยัง และปรากฏว่ามันเกิด ผมก็ได้ใส่มันทันที และมันก็แตก โอ้มันอย่างกากเลย และ Blox Fruits EP 1ก็จบ
แล้วก็ใช่ เอฟเฟกต์